สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Ghost Online นะครับเซิร์ฟเวอร์ Private เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ patch หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ได้มาถึงเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะถอนหายใจนะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าถ้าคิดในแง่ดีนะครับเขาอาจจะลองลองก็ได้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไง เนาะ นะครับมา เรามาดูกันเลยนะครับ คือจริงๆอ่าคลิปนี้ถ่ายวันที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็สปอยมันได้มาแล้ว แต่ว่าผมขออนุญาตมาถ่ายตอนที่มันมี patch เข้ามาเลยนะ เพราะจะได้เห็นของจริงไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่นะ ก็เขา <coughs> ประกาศนะว่า มือสังหารกับหมอผีมาแล้วนะครับเนาะคุณผู้ชม patch หนึ่งจุดสอง นะคุณผู้ชม ต่อไป มา patch หนึ่งจุดสอง นี่มีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมมา อ่ะ มาถึงก็เจอไอ้นี่เลยนะ <laughs> เป็นอีเวนต์ขายผนึกวิญญาณนะครับ อย่างแรกเลยนะ ขายผนึกวิญญาณที่เพิ่มขึ้นมาตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการหลอมติดนะครับ เพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พออัพ patch เสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ก็มาเลือกซื้อที่ร้านยาชิงอิน อ่าไม่ใช่ร้านตำราชิงอินนะครับขออภัย ได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ร้านค้า นี่นะเสริมพลังนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่นี่ ตามนี้เลยนะราคาตามนี้นะฮะทุกอย่างเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะดับ สี่ จาก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะดับ สาม สามสิบสาม เป็น สามสิบแปด นะฮะ ดับ สอง จาก ยี่สิบสอง เปอร์เป็น ยี่สิบเจ็ด เปอร์นะฮะระดับหนึ่ง สิบเอ็ด เปอร์เป็น สิบหก เปอร์นะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะฮะ อ่านี่นะครับก็ตอนนี้ patch นี้เปิดให้หมอผีกับมือสังหารได้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมีหมอผีนะฮะก็เป็นตัวอย่าง skill อ่าร้อยสามหกกับร้อยสามสามเนาะสอง skill นี้คุณผู้ชมนี่นะครับก็ skill ตัวอย่างนะฮะของมือสังหารไม่รู้ว่า skill อ่าไอ้ข้างบนเนี่ย กับไอ้ข้างล่างเนี่ยมันแก้ไข bug หรือยังเนาะเพราะว่าตั้งนานแล้วแหละที่มันใช้สู้กับมอนไม่ได้นะสอง skill นี้ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า เซิร์ฟนี้จะแก้ไขหรือยังนะคุณผู้ชมต่อมานะครับเซต S ของเรานะเซตโหดประจำเดือนเดือนนี้นะครับมีสองเซตด้วยกันนะคุณผู้ชม ก็คือลิลลี่หุบเขาเนาะกับเซตอ่าเด็กคูล่านะฮะเป็นเซต S ทั้งคู่นะครับรอบเดือนนี้ถือว่าเขาใจดีอยู่นะครับที่มีเซต S มาให้เราเลือกทั้งสองเซตแน่นะครับ แต่ว่านะฮะแต่ว่ายังไม่บอกแล้วกันว่าอะไร <laughs> ไปกันต่อนะฮะ อิฟไปก่อนอิฟไปก่อน อ่านะครับแล้วก็ถุง patch นี้นะครับถุง patch นี้มีเซตเจ้าปีศาจนะครับเป็นไง อลังการงานสร้างไหม stack ถือว่า โหดเอาเรื่องเลยนะครับแต่ว่ายังมาไม่ครบสี่ชิ้นนะครับอ่าผลเซตของเจ้าปีศาจยังจะมีแค่สามเซตอยู่เนาะเพราะว่าเขายังไม่เอาชุดเข้ามานะครับนี่เดี๋ยวมาดู detail กันนี่นะครับอันนี้คือ detail ของเซตอ่าเจ้าปีศาจเนาะผลเซตนะครับมีสองเซต มีสองเซตจะได้ all stack ห้าเนาะถ้าสามเซต จะเป็นอ่าเลือดกับ mana เพิ่มอีกหนึ่งร้อยเนาะแต่ว่าถ้าครบสี่เซตแล้วจะได้โจมพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ไม่มีบอกตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดถุงแล้วได้เซต S อ่าไม่ใช่ถ้าเราเปิดถุงแล้วได้เซตเจ้าปีศาจมาชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับมันจะบอกเลยว่าถ้าครบสี่ชิ้นมันจะมีโจมพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถหาได้จากถุงนะครับถุง patch นี้ราคาแปดร้อย cash นะครับหรือว่า แปดร้อยบาทเอ้ยไม่ใช่แปดสิบบาทนะคุณผู้ชมอ่าก็ตรงนี้ก็เป็นการแจ้งว่าเซตเก่าๆ patch เก่าๆได้ออกไปหมดแล้วเนาะสิ้นสุดที่วันที่ยี่สิบแปดเนาะโปรโมชั่นเติมเงินเดือนสิงหาก็สิ้นสุดลงวันที่ยี่สิบแปดตอนเที่ยงคืนเหมือนกันนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับไม่มีโปรโมชั่นเติมเงินเหมือนเดือนที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะขอบอกไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับอ่ะ ซึ่งอีเวนต์เรียกว่าเป็นอีเวนต์ได้ไหมก็สำหรับ patch นี้นะครับไม่มีโปรโมชั่นเติมเงินประจำเดือนนะครับ แต่ว่ามีสิ่งที่เรียกว่าอีเวนต์ถ้าซื้อครบ สามพัน cash นะครับคุณผู้ชมจะได้ถุงสุ่มฟรีนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นซื้อยันเสริมประกายอาวุธสองเท่าอ่าสิบสองใบในราคา เก้าพัน cash นะครับก็อ่า เก้าพันห้าร้อย cash เท่ากับว่าเราซื้อ สามพัน cash สามรอบนะฮะก็จะได้ถุงสุ่ม ของ patch นี้นะครับมาสามถุงนั่นเองเนาะ อ่าเกินไปห้าร้อยนี่เขาไม่นับนะสะสมไม่ได้ด้วยนะครับซื้อถุงใน patch นี้นะฮะสิบเอ็ดถุงเนาะราคา แปดพัน cash ก็จะได้แค่สองอยู่ดีเนาะมันไม่สามารถเติมอ่าหรือว่าสะสมได้นะครับนี่รายละเอียดเนาะ ก็เมื่อซื้อไอเทมราคา สามพัน cash ขึ้นไปจะได้รับถุงนะครับปีมะโรงเดือนเก้า หนึ่งถุงเนาะสามารถรับได้สูงสุดแค่สามถุงต่อการซื้อหนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะก็เท่ากับว่าสามารถซื้อได้แค่ อ่า max stack ของมันก็คือ เก้าพัน cash นะครับซื้อเป็นหมื่นหรือว่า สองหมื่น cash อะไรเงี้ยก็ได้แค่สามถุงอยู่ดีเนาะต้องดูให้ดีๆนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อต่อหนึ่ง ไอ ดี อะไรเงี้ยคือหนึ่ง ไอ ดี สามารถซื้อกี่ครั้งก็ได้อะไรประมาณนั้นเนาะสรุปสรุปนะฮะแต่ว่ามันไม่สะไม่สามารถสะสมยอดได้เนาะเออก็น่าเสียดายเนาะไหนๆคุณก็จะ ไม่มีโปรโมชั่นแล้วอ่ะคุณก็ให้สะสะสมหน่อยก็ได้อันที่จริงนะครับ เออ <laughs> มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้า cash shop ไปให้ดูแล้วกันว่าอ่าตรงไหนทำอะไรได้บ้างเนาะ ขออนุญาตเสริมในส่วนนี้นิดเดียวเพราะว่าผมได้ไปถามแชทมดมาแล้วนะว่าถ้าเป็นตัวเลขที่มันลดราคาอย่างเงี้ยนับไหมนะคุณผู้ชม อ่ะไอ้พวกที่ไม่ถึง สามพัน cash นะครับตัดทิ้งได้เลยเนาะคุณผู้ชมตัดทิ้งออกออกให้หมดเลยเนาะ อ่าอย่างเช่นของพวกนี้ก็ จะตามที่เขาบอกเมื่อกี้เนาะไอ้ไอ้พวกนี้ได้นะ คือ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปอะไรเงี้ยไอ้ สามพัน ขึ้นไปได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าซื้อแค่นี้ไม่ได้เนาะถ้ากับว่าเราต้องซื้อชิ้นนี้นะถึงจะได้ถุงสุ่มขึ้นมานะครับ อ่ะอย่างอันเนี้ยอันเนี้ยคือไม่ได้ถุงเท่าตามจำนวน cash ที่เราเสียไปนะคุณผู้ชมอันนี้คือเหมือนต้องวัดใจเลยว่าจะเอาทีละ เก้าพัน สิบ รอบหรือว่า จะเอา อันนี้รอบเดียวไปเลยเนาะ เออ สัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่เคืองเท่าเท่านี้อ่ะ จริงคืออันเนี้ยคือ patch นี้เหมือนไล่คน เหมือนไล่คนเล่น ที่ไม่มีตังค์ เออ เหมือนไล่สายฟรีแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมขอพูดไปตรงนี้เลยแล้วผมจะไม่ตัดออกด้วย นะฮะ patch นี้เหมือนเป็น patch ที่ไล่สายฟรีออกเลยนะคุณผู้ชมอ่าอย่างอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเป็นเซตแดกคูล่าอันนี้ได้นะครับ อันนี้ลิลลี่หุบเขาได้นะครับคุณผู้ชมถ้า เก้าพัน ถึงจะได้สามชิ้นเนาะอันนี้จะได้แค่สอง สอง สองถุงนะคุณผู้ชม อ่า เพราะว่า สามพัน ได้หนึ่งเนาะอันนี้ หกพัน ก็จะเป็นสองถุงแต่ว่าเกินมา หนึ่งพัน ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะครับบอแบบอแบนะฮะ แล้วก็คำถามที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อกี้ว่าที่ไปถามแชทบอทมา ว่ามันได้ไหมอะไรเงี้ยก็คือ ชิ้นนี้นะครับอ่ะอย่างเช่นแพ็คฟื้นฟูเลือดพูดใหญ่อันเนี้ยกับยาอันเนี้ยมันราคา สามพัน cash ก็จริงนะครับตรงนี้ขอเสริมนิดนึงนะฮะมัน สามพัน cash ก็จริงนะครับแต่ว่าราคาซื้อจริงมันแค่ สองพันเจ็ดร้อย มันจะไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้ถุงเพราะว่ามัน ไม่ถึง สามพัน cash ราคาซื้อจริงไม่ถึง สามพัน cash เท่ากับว่าเราจะไม่ได้ถุงนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ขอเสริมไว้เลยนะฮะทำกิจเติมรายสัปดาห์ใช่ ผมโอเคแต่อันนี้มันเกินไป เออ นั่นแหละ อันนี้มัน สุดๆจริงๆ ถ้าสะสมได้ยังยังยังอภัยให้ได้นะเอาจริงถ้าสะสมได้ยังแบบ ยังปราณีประนอมกันได้นะแต่อันนี้คือบังคับเลยอ่ะ บังคับเลยอ่ะ เนี่ยถ้าซื้อให้อย่างเงี้ยอันนี้ได้เนาะตัวอย่างที่สองนะครับ สี่พันห้าร้อย แล้วลดเหลือ สามพัน อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือได้นะครับเพราะว่าราคาซื้อจริง สามพัน cash เนาะ สามร้อยบาทได้หนึ่งถุงเนี่ยแบบโอ้โห จะงกไปไหนนะคุณผู้ชม อ่าพูดอันนี้มัน สามพัน อยู่แล้วได้เนาะถ้าไม่ถึง สามพัน มังกรอะไรพวกนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเซตของ อ่าวิกผมของเจ้าปีศาจเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของลินลี่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของลินลี่เนาะตัวอย่างของแดกคูล่าอยู่ไหนเอ่ย นี่ อันนี้ทั้ง อันนี้ยังไม่ทั้งเซตนะครับ อันนี้ยังเป็นแค่ชุดกับวิกเนาะน่าจะขาดขาดอาวุธกับประดับหลังปะอาวุธน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ฟักทองอ่ะฟักทองอ่ะเนาะ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว patch หนึ่งจุดสอง ก็ ทุกท่านคิดเห็นยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างตรงนี้นะ ผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสามารถมาพูดคุยกันได้นะคุณผู้ชมว่าคิดเห็นยังไงกับ patch patch นี้ควรจะให้เขาทำอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า เนาะความคิดเห็นคุณผู้ชมทุกคนมีประโยชน์นะ เพราะว่าอันไหนที่มันแบบยังไงอ่ะผมจะแคปไปให้แอดมินเขาดูเลยนะว่า เนี่ยเนี่ยคือผู้เล่นคิดเห็นอย่างนี้นะ คุณควรจะ รับฟังหน่อยไหม อะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า ตอนที่อ่าช่วงที่ fulfill อ่ะแล้ว channel อ่าอะไรอ่ะแนวแปดยังไม่เปิดเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมหรือเปล่านะแต่ผม ก็แคป คอมเมนต์คนคุณผู้ดูคุณผู้ชมอ่ะไปให้เขาดูนะครับว่าอ่าตอนนี้คนมันแน่นขอเปิดอีกแนวได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นสัก สักพักหนึ่งอ่ะแนวแปดก็เปิดนะคุณผู้ชมก็อันนี้ไม่รู้ว่า ผมอ่ะ สามารถส่งสารให้เขาได้จริงหรือเปล่าเนาะเออนะฮะก็คอมเมนต์ของทุกท่านมี มีผลนะผมว่าผมเชื่อว่าเขารับฟังนะฮะผมเชื่อผมยังเชื่ออยู่ว่าเขาจะรับฟังเรานะฮะเนาะก็ใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์ไว้ให้ผมหน่อยนะแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับคุณผู้ชมเจอกัน